สนับสนุนโดยบริษัท PS & Son ประเทศไทย จำกัด Your Premium Solution Provider.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสนามเป้าเล่าพระเครื่องค่ะ รายการที่เหมาะกับทุกๆท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวของพระเครื่องนะคะ และเช่นเคยในสัปดาห์นี้ก็อยู่กับเราทั้งสองคนค่ะ ดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะ
ครับผมคิงธนกิจพรหมณีครับพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเวลา บ่ายโมงครึ่ง ทางททบ.5
นอกจากนี้ยังสามารถรับชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ของ TV5HD Online หรือทางเว็บไซต์เข้าไปได้เลยนะคะ ที่ www.thaitv5hd.com แล้วก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Facebook ของแฟนเพจเรานะคะสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยว่าสนามเป้าเล่าพระเครื่อง
ครับ
ไปพูดคุยเรื่องราวของพระเครื่องกันได้ในนั้นได้เลยนะคะ และสำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะคุณคิง
ครับ
ถึงคิวของพระเครื่ององค์ไหนคะ
เรียกว่าสุดยอดโลหะชนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าปิดตาเมฆสิทธิ์หรือพระชุดเมฆสิทธิ์วัดอนงค์นั่นเอง
ค่ะ ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็คือคุณเต้สระบุรีนะคะจะมาร่วมพูดคุยกับเราถึงเรื่องนี้กันเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาส่องพระเจาะลึกพบกับคุณเต้สระบุรีอีกสักครู่ค่ะ
ครับ หลาย ครับ ครับ สักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่ในช่วงส่องพระเจาะลึกค่ะคุณผู้ชมเทปนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกกันถึงพระชุดเมฆสิทธิ์ของวัดอนงคารามวรวิหารกับคุณเต้สระบุรีกันค่ะสวัสดีค่ะคุณเต
สวัสดี้ครับคุณปีใหม่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์เต้ครับพบกันอีกแล้ววันนี้ต้องรบกวนอีก
สวัสดีครับคุณคิงครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วนะครับเพราะว่า
ครับด้วยความยินดีครับผม
ครับ เรียกว่าพระชุดปิดตานะครับ พี่เต้สาวรีก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่า1 ใน 5เซนของประเทศไทยเลย
นี
ครับก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบ
่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมครับ
วันนี้ความพิเศษของเราครับคุณปีใหม่เป็นพระที่หายากและเรียกว่าเป็นพระ เนื้อโลหะศักดิ์สิทธิ์นะก็จะครับ
ต้องถือว่าเป็นเนื้อพิเศษ
เนื้อพิเศษก็จะมีเนื้อเมฆพัด
อ่า
เนื้อนวะโลหะ
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วที่จะไม่มีไม่ได้เลยของนักสะสมคือเนื้อเมฆสิทธิ์
นี
ครับ
่
งั้นเราไม่ต้องแนะนำพี่เต้ละเพราะว่ารู้จัก
เรา
ค่ะ
กันบ่อยละพี่เต้ช่วยแนะนำถึงประวัติวัดประวัติพระ
ครับ ครับ
ชุดนี้พอสังเขปว่ามีความเป็นมายังไงน่าสนใจยังไงครับพี่
ครับ ครับผมครับก็ วันนี้เรามาคุยเรื่อง
ครับ
พระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์
ค่ะ
ครับ
อาจจะชื่อพิเศษพิเศษหน่อยสำหรับพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ครับผมก็
ครับ
ในพระโลหะในวงการพระเครื่องเนี่ย
ครับ
จะมีโลหะผสมหลายๆแบบอย่างเช่นที่คุณคิงพูดเมื่อกี้มีเมฆพัดนวโลหะและอัน
ครับ
ค่ะ
นี้เนื้อเมฆสิทธิ์ การเกิดโลหะผสมหลายๆแบบเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเขามีเรื่องเล่ามีตำนาน
นี
ครับผม
เพราะว่าเกจิรุ่นโบราณเนี่ยมักจะลองวิชาโดยการ
่
เขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุ
อ่าคำนี้ได้ยิน
ค่ะ
อ่า
บ่อยเลยเป็น
อา
ใช่ใช่ใช่
สุภาษิตเลยเล่นแร่แปรธาตุ
ใช่
ครับ
ค่ะ
กลับมาจาก
ครับก็คือการเอาโลหะที่หายากมาผสมจุดประสงค์ก็คือเพื่อจะทำให้เป็นโลหะที่
นี้แหละ ครับ
มีราคาไม่แพงทำให้เป็นทองคำ
ครับ
อืม
แต่ ในขั้นตอนนี้โอเคก็เกิดกลายเป็นโลหะที่มีรูปแบบต่างๆเกิดขึ้นเช่นนวโลหะ
ครับ
เมฆพัดและสำนักของวัดอนงเนี้ย
ครับ
ก็คือหลวงพ่อทับหลวงพ่อทับเนี่ยท่านเป็นเกจิยุค
ค่ะ
2440 กว่าที่อยู่กับวัดอนงนะครับผมวัดอนงคารามครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ผมครับท่านก็ได้เล่นแร่แปรธาตุ
อืม
แล้วก็ได้ ค้นพบโลหะชนิดหนึ่งเป็นโลหะเนื้อแข็ง
ครับ
ข้างในสีขาวแล้วพอทิ้งไว้สักพักจะกลับกลายเป็นสีเขียวครับ
อื
อมเขียว
ผม
ม
ใช่ท่านก็พอท่านก็อาจจะใช้วิจารณญาณของท่านใช้ความรู้ท่านเล็งเห็นว่า
อืม ครับ
เนื้อโลหะแบบนี้เป็นเนื้อที่มีคุณวิเศษ
ครับ
ในการ ในตัวเองในการหนุนเสริมสร้างผู้ที่จะพกติดตัวเพราะว่าโลหะอยู่ดีเป็นสีเขียวปุ๊บ ขัดจับล้าง กลายเป็นสีขาวแล้วกลับมาเป็นสีเขียวใหม่
อ
ก็เรียกว่า
หมายถึงว่า
า
มหัศจรรย์
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะกลับเข้ามา เขียวสดใสได้เหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
เสริมไม่ให้เราเกิดอาการล้มลุกคลุกคลานดวงตกเนี่ย
อื
โลหะเนี่ยจะช่วยเสริมให้
มเขียวเหนี่ยวซับด้วย
ใช่แล้วสีเขียวเนี่ยทุกชนชาติเนี่ยจะให้ความสีเขียวเนี่ยเป็นสีแห่งความเจริญงอกงามหลังจากหน้าแล้งฤดูแล้ง
รุ่งเรือง
อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะอืม
ทุกอย่างเป็นสีน้ำตาลพอฝนตกมาปุ๊บเนี่ย สีที่เกิดความรุ่งเรืองคือสีเขียว
ค่ะ
อืม
เพาะปลูกอะไรต่างเนี่ยก็ ท่านก็เลยท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่เกี่ยวกับเรื่องการสมถกรรมฐานเดินธุดงควัตร
ครับ
ท่านมีความรู้ท่านก็เอาเนี่ยเราสุดท้ายก็กลายเป็นพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ขึ้นมาครับก็ สาธุชนก็จะนักวงการพระเนี่ยรุ่นโบราณเนี่ย ถ้าดวงตกดวงไม่ดีก็จะมาหาพระเครื่องชุดนี้แขวน
โอ้โหพูดซะผมอยากได้แล้วครับพี่เต้ครับเอ๊ะอย่างนี้ถือว่าหลวงพ่อทับเนี่ยท่านเป็นต้นตำรับของพระชุดเมฆสิทธิ์หรือเปล่าครับหรือว่ามีสำนักเดียวไหม
ครับตอนนี้ โอ้โห ท่านเป็นต้นตำรับ
ต้นตำรับ
แต่ว่าด้วยความนิยมของท่านเนี่ย
อืม
ครับ
ทำเนื้อแล้วก็มีความนิยมถึงระดับชั้นพระมหากษัตริย์หรือว่าชนชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเอาไปใช้
ครับ
ก็มีวัดอื่นนำไปทำเป็นยุคต่อๆไปครับผมครับ
แล้วเหมือนไหมครับพี่เต้สำหรับมวลสารหรือว่าวรรณะของเมฆสิทธิ์ที่อื่น
ก็ ใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวของวัดอนงเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์สามารถแยกชัดได้เดี๋ยวเราค่อยมาดูเป็นองค์เจาะลึกลักษณะกันไปครับผมครับ
ได้ครับคราวนี้ผมอยากจะถามนิดนึงว่าพี่เต้พอจะบอกทางแนววิทยาศาสตร์ได้ไหมว่ามีอะไรบ้างว่าทำไมเนื้อเขาถึงเป็นเรียกว่าเมฆสิทธิ์ส่วนผสมพอจะมีข้อมูลไหมครับพี่
ครับ เออ เนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเป็นสูตรลับของวัดอนงเขาแต่ปัจจุบันเนี่ยหลักวิทยาศาสตร์เขาก็เอาเครื่องมือแยกธาตุมาแยกก็จะมีพวกทองแดงตะกั่วแล้วก็โลหะที่เราเรียกไม่ถูกอีก
ครับ
2-3 ชนิด
แต่มีก็คือเป็นแร่เลย
อืม
มีพอจะแยกได้แต่ว่าสุดท้ายพอโลหะรุ่นเก่าที่มีเอามารวมตัวกันเนี่ยมันมีปัจจุบันมันมีไม่ครบเพราะฉะนั้น
แหละ
ค่ะ
อ๋อ
ไอ้การทำของใหม่เนี่ย ก็ได้แค่ใกล้เคียง
ก็แปลว่าถ้ามีการทำปลอมทำเลียนแบบสารพัดชุดเมกสิทธิ์สุดท้ายแล้วก็แยกได้ง่าย
อืม
ก็ยังขาดอยู่บางอย่างที่ทำให้ไม่เหมือนทีเดียวนักครับผม
จากมวลสาร
อืม
แต่พระเครื่องยังไงก็แล้วแต่สำคัญที่แม่พิมพ์ก่อน
ครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับผม
ก็คือวันนี้พี่เต้มนำมาหลากหลายมากเลยนะครับพอดีทีมงานแจ้งแล้วว่าติดไม่ค่อยแน่นขออนุญาตนะ
ใช่ใช่ครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับ
วันนี้เราเห็นมากมายหลายไซส์หลายพิมพ์เลยนะครับ
ครับ
เป็นทรงโค้งทรงกลมสี่เหลี่ยมพระปิดตาพระพุทธพระกริ่งก็มีรวมพระชัยองค์จิ๋วนี่ก็มี
ครับ ใช่ครับ ครับ
ชุดนี้คือเป็นชุดที่เป็นพิมพ์มาตรฐานทั้งหมด
ใช่ครับแล้วก็เป็นที่นิยมเสาะหาทั้งนั้นเลย
อืม
ครับผมครับ
งั้นเอาองค์แรกเลยที่พี่เต้ตั้งใจจะนำมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมวันนี้เป็นอะไรฮะ
ครับ คือพระเมฆสิทธิ์ของวัดอนงค์เนี่ยนะครับโดยบอกแล้วว่าเนื้อหาของเขาเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์ทางด้านเสริมดวงป้องกันดวงตกเพราะฉะนั้นจะมีพิมพ์นิยมมากๆที่หลวงพ่อท่านทำเลยหลวงพ่อทับท่านทำเลยก็คือ
ครับ
ค่ะ
ปางซ่อนหาก็คือปางซ่อนหาคือมีพระพุทธอยู่เหนือยักษ์ตนหนึ่งผมจำชื่อยักษ์ไม่ได้นะครับเพื่อเป็นการเล่นซ่อนหาว่าหายังไงก็ไม่เจอ
อืม
งั้นผมอยากหาแล้วถ้างั้น
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนการหลบเคราะห์ร้ายหลบเรื่องไม่ดี
ไหนองค์ไหน ครับ อ๋อ
เป็นอุปเทศในการแสดง
คุ้มครองตัว
สัญญาใช่ครับ
อืม
ความเชื่อเรื่องพุทธคุณ
และอีกพิมพ์ ใช่ใช่และอีกพิมพ์หนึ่งที่สำคัญก็คือพิมพ์ปิดตาปิดตาก็หมายถึงมหาอุดป้องกันสิ่งต่าง
โอเคเดี๋ยวครับพี่ ทีละพิมพ์เนาะ
ค่ะ
ๆ
จะได้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยกันปางซ่อนหาองค์ไหนก่อนผมจะได้ดู
ครับผมครับ ครับ ครับนี่ครับปางซ่อนหาก็จะมีวันนี้มีมา2องค์ครับผมครับ
น่าจะหาเจอไหมเนี่ยงั้นเดี๋ยวขออนุญาตส่องพระเจาะลึกเรา
อ่า อ่า ได้เลยครับได้เลยครับผม
สักนิดหนึ่งนะครับ
ก็จะเป็นรูปของเหมือนเป็นยักษ์นะครับอยู่ตรงกลางไม่ใช่พระนะแต่ตัวพระพุทธนี่เขาจะอยู่ข้างบน
อ๋อ องค์ที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่คือไม่ใช่พระเป็นยักษ์
ใช่ใช่ครับแต่จะมีพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านอยู่บนเกศนะฮะ
สององค์นี้ต่างกันไหมคะ
เป็นพิมพ์เดียวกันแต่ว่าพิมพ์ซ่อนหาเหมือนกันแต่เขาจะมีแม่พิมพ์แยกออกไปอีก2-3แม่พิมพ์ครับผมครับ
อืม
ครับผม
เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมดูครับ
เนี่ยครับก็องค์พระพุทธเนี่ยอยู่ด้านบนครับอยู่ด้านบนเนี่ยครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อา
อ๋อกลมๆให้
ค่ะ
อย่าเป็นยืนยกมือไหว้อย่างนี้อยู่ครับผม
พระพุทธ โอเคอ๋อเป็นพระยืน
พระยืนครับผม
โอเค
ในปางซ่อนหาเนี่ยพระพุทธที่อยู่บนเศียรของยักษ์เนี่ยจะมีทั้งนั่งและยืนครับผมครับ
ครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับพระสีวันนะจะแปลกตาจะไม่เหมือนโลหะที่เราเห็นทั่วไป
ใช่ ใช่จะเป็นสีเขียว
อืม
ปกติจะเป็นทองแดงทองเหลืองนะฮะหรือว่าโลหะก็จะเข้มๆอันนี้จะออกเขียวๆเหลือบๆคล้ายสีปีกแมงทับแต่เข้มกว่า
เข้ม ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผม
แล้วพอเราลงกล้องลงไปเนี่ยก็จะเป็นเนื้อโลหะแน่น
เป็นโลหะที่แน่นแข็งวาวครับผม
ๆใช่ใช่ใช่พี่เต้อย่างนี้ตกแตกไหมฮะ
ครับ โอ้ไม่เหลือเลยครับผมครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนวะก็ตกก็จะไม่แตกแต่ถ้าเกิดเมกสิทธิ์กับเมกสิทธิ์กับเมกพัทเนี่ยก็จะ
ใช่ครับ
เหมือนเขาจะเกาะกรอบ
ใช่ครับใช่ครับผม
อืม
กรอบเปราะคล้ายๆกับแก้วแต่ว่ามีความเหนียวกว่า
ครับ ครับ
ถ้าตกอยู่ตลับก็ไม่น่าจะรอด
ก็มีโอกาสจะชำรุดได้ง่ายครับต้องใช้ต้องระวัง
แต่ถ้า
ครับผมครับอือฮึ
สำหรับความพิเศษของพระพิมพ์นี้พี่เต้ชอบเป็นพิเศษ
ใช่ครับผมเพราะว่าโดยทั้งความสวยของโลหะถ้าคุณปีใหม่กับคุณคิงดูเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาจะเขียวแล้วพระเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ตอนที่เขายังผสมเนื้อทำปลอมยังไม่ค่อยได้ดีเนี่ย
ครับ
วิธีดูเก๊แท้ง่ายมากเลยคือเขาจะไปขัด
อืม
พอขัดปุ๊บจะกลายเป็นสีขาว
ค่ะ
ขาวนี่ขาวยังไงครับอาจารย์
ขาวเป็นโอ้โหเป็นเงินยวงเป็นสีประหลอดเลยครับผมแล้วก็เอาไปแช่น้ำสัก2
อ๋อ โอเค
นาทีเท่านั้นน่ะเขาจะกลับมาเขียวเหมือนเดิมเลย
อา
แปลว่าถ้าเกิดว่าขัดแล้วขาวกลับมาไม่เขียวแปลว่าไม่ใช่แล้ว
ถ้ากลับแล้วถ้าขัดแล้วขาวอยู่อย่างนั้น3 วันไม่กลับก็กลับบ้านครับผมบ้านใครบ้านมัน
<laughs> แปลว่าไม่แท้นะครับถ้าเกิด
อา
ครับ
ขัดแล้วไม่กลับถ้าของแท้ต้องกลับ
ครับ กลับเป็นสีเขียวเสร็จแล้วเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยของเลียนแบบเริ่มทำได้ใกล้เคียงเพราะฉะนั้น
บางองค์กลับละ
เราต้องมาดูผิวพรรณแล้วก็
อ๋อพิมพ์
อืม
พิมพ์นะครับ
อืม
ก็ถ้า
ค่ะ
ผมพูดง่ายๆอย่างเมกสิทธิ์เนี่ยถ้าผ่านอายุไปเนี่ยเขาจะมีสนิมเหนือสีเขียวขึ้นไปออกเป็นสีอมน้ำตาลอมแดงอยู่บนผิวอีกที
อ่
อืม
หนึ่งตรงนี้น่าสังเกตถ้ามีโอกาสได้ชมของจริงใ
านึกออก
ค่ะ
ห้ส่องในซอกเนี่ยมันจะมีสีน้ำตาลอมแดงอยู่ในซอกๆเนี่ยเป็นคราบความเก่าเฉพาะของเนื้อเมฆสิทธิ์ครับผม
อืม แล้วความมันเงานี่คือเป็นเพราะเนื้อสาร
ใช่ใช่ครับเป็นความพิเศษของเนื้อเขาที่จะเกิดความเนียนแน่นเงาแข็ง
อยู่แล้วใช่ไหมคะ อืม แล้วมันมีคนพยายามปลอมแบบทำให้เงาๆอย่างเงี้ยดูออกไหมคะ
อ๋อก็มีครับแต่ว่าผสมแล้วเนี่ยอย่างที่ว่าเพราะเมฆสิทธิ์เนี่ยเป็นสูตรเฉพาะ ของวัดอนงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผสมแล้วยังไงเนี่ยเฉดของสีเขาจะไม่เขียวเข้มเขาจะออกสีเหลืองอมทอง
อืม ก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา
อ่าอ่าไม่เหมือนไม่เหมือน
แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ชัดครับท่านผู้ชมครับคุณ
ค่ะ
ครับ
ปีใหม่ครับ พระสามองค์ในพิมพ์เดียวกันแต่เหมือนงาน handmade เลยคือ
อ่าครับ
อืม
พุทธศาสนาคล้ายแต่แต่ละองค์ดูแล้วไม่เหมือนกัน
ครับ
พี่เต้อธิบายหน่อยว่ายังไงฮะอย่างนี้
คุณคินเป็นคนช่างสังเกตมากคือพระสำนักวัดอนงค์เนี่ยนะครับจะมีอยู่2รูปแบบคือ1พอเทมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็เช่าบูชาไปเลย
อ่า
กับ2เทมาแล้วเนี่ย คนในยุคนั้นเห็นว่าไม่สวยก็จะไปแต่งเพิ่มไป
อื
อืม
ม
ทำนิ้วมือนิ้วเท้าพระทำหน้าตาต้อง
ทำเองเลยเหรอคะ
เขาเรียกว่าพระพิมพ์แต่งเก่าอะไรที่พี่เต้คอยบอกสอนผม
ก็ให้ ใช่ใช่ให้ช่างสมัยนู้นที่มีความสามารถในการทำให้สวยแต่งอันนี้เราเรียกว่าพระแบบแต่งเก่า
อ๋อ ค่ะ
พระแบบแต่งเก่าเนี่ยจะมีความสวยแล้วก็มีค่านิยมมากกว่าพระที่แบบ
ไม่แต่งแต่ต้องแต่งเก่านะไม่ใช่เพิ่งมาแต่ง
ไม่แต่ง แต่ต้องดูไม่ใช่ว่าโอ้โหได้มาปุ๊บวันนี้โอ้ยไม่สวยฉันแต่งเลยอันนี้ไม่ได้นะครับผิดผิดผิด
ค่ะ
คนผิดก็แสดงว่า
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ในการแต่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ดูได้อยู่ดีแ
ครับ
อืม
ต่ว่าพิมพ์แต่งนั้นแน่นอนเป็นองค์เดียวในโลกจะไม่มีการซ้ำกันเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับแต่ว่าโดยมากเนี่ยช่างแต่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาจะมีอยู่ไม่กี่คนหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับคุณคิงวาดรูปกระต่ายอ่ะ
ครับ ครับ10 ตัว
กี่องค์กระต่ายก็จะเหมือนกัน10ตัวโดยเพราะ
คล้ายๆกัน
เป็น
ฉะนั้นในการแต่ง
อ๋อ
signature
โอเค
ระบบการแต่งเก่าเนี่ยมันจะมีอยู่รูปแบบอยู่ไม่กี่รูปแบบต้อง
ค่ะ
ก็คล้ายๆจำลายมือลายเซ็น
อันนี้ต้องฝึก ใช่
อืม
ประมาณนั้นนะก็แปลว่าพิมพ์ทรงมาตรฐานเนี่ยก็ใกล้กันหมดแหละฮะเพราะหล่อในชุดเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ครับผม ครับ ครับ
มวลสารใกล้กันนะครับแต่ว่าลักษณะการแต่งพิมพ์เนี่ยก็จะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยในรายละเอียด
ใช่ครับ ครับ ครับ
อ๋ออ่ะ
แล้วก็นอกจากพิมพ์นิยมของมีปิดตา
ขยับไปอีกก็ครับเชิญครับ ครับ
มีซ่อนหาแล้วเนี่ยวัดอนงค์เนี่ยยังชอบเอาพิมพ์พิเศษเช่นเป็นพิมพ์พระพุทธพิมพ์พระลีลาพิมพ์
ครับ
อืม
อุปคุตเนี่ยมาทำมีมากมายหลายพิมพ์แต่ก็จะถือว่าเป็นพิมพ์รองๆย่อยๆลงไปที่นิยมก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็เป็น
ครับ อื ม
ปางซ่อนหาแล้วก็พิมพ์ปิดตาครับผม
ครับ
แล้วก็ มีพิมพ์เป็นพิมพ์พระชัยพิมพ์เล็กๆนะครับผม
โอเคเดี๋ยวไล่ทีละองค์นะครับชุดนี้ได้สร้างประมาณพศอะไรครับพี่เต้
ท่านหลวงพ่อทับเนี่ย พอท่านเป็นพระที่ชอบธุดงค์แต่พอตอนหลังเนี่ยพอสัก 2,400 กว่าๆเนี่ยท่านมีอายุมากท่านก็เลยเริ่มอยู่วัดและไม่ไปไหน
ค่ะ
ท่านน่าจะทำพระตั้งแต่244กว่ามาเรื่อยๆครับจนท่านสิ้น
อืม
อืม
ท่านจะสิ้น 2466 กว่าครับผม
โอ้ก็เป็นร้อย
โอเคครับ
ครับผมครับ ที่น่าสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือวัดอนงเนี้ยจะมีหลวงพ่อหนึ่งที่ชื่อเสียงโด่งดังมากมาจากจังหวัดชัยนาทแล้วเวลาเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยท่านจะมาจำอยู่ที่วัดนี้
ค่ะ
ให้ผมทายไหมให้ผมทายไหม
คุณคิงอ้าว
หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
โอ้โหสุดยอดครับครั่
นี
อาจารย์ผมสอนผมบ่อยอ่ะครับเล่าต่อครับพี่
บผมครับ ครับพอหลวงปู่สุขเนี่ยหลายท่านต้องรู้จักเคยได้ยินชื่อท่านอยู่ที่ชัยนาทแต่
ค่ะ
ครับ
เวลาท่านมาอยู่กรุงเทพเนี่ยมาทำธุระที่กรุงเทพต่างๆท่านจะมาจำที่วัดอนง
เอาอย่างนี้ท่านก็ต้องสนิทกันเนี่ยคุ้น
อืม
ท่านก็สนิทกับทั้งเจ้าอาวาสคือพุทธจารย์นวม
เคยกัน ครับ
แล้วก็หลวงพ่อทับซึ่งเป็นพระลูกวัดแต่มีอายุเยอะนะครับผม
ครับ
ก็ท่านก็เอาพระมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระของหลวงปู่สุขเนี่ยเลยเอาพิมพ์มาทำเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ด้วยอยู่หนึ่งพิมพ์
อืม
โอ้
เพราะฉะนั้นเกิดการเมิร์สกันระหว่างสองหลวงพ่อ
ก็คือเรียกว่าแลกเปลี่ยนร่วมมือกันนะหลวงปู่สุขพระท่านก็จะว่าไปแล้วยังไม่ได้มีปู่สุขมาเลยนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวไปคราวหน้ามาคุยกับปู่สุขกันยินดีครับยินดีครับผมครับ
ต้องรบกวนอาจารย์เต้หลวงปู่สุขแล้วเราเท้าความสักนิดหนึ่งก็คือว่าแปลว่าอันนี้ผมเชื่อคิดเอาเองว่าอย่างนี้ท่านก็ต้องมีการแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เอาพิมพ์ของหลวงปู่สุขมาทำใส่เนื้อที่วัดอนงเป็นพิมพ์หลวงปู่สุขเนื้อเมฆสิทธิ์ถือว่าเป็นพิมพ์
วิชากัน
อืม
พิเศษและหายาก
Featuring โอ
เป็นที่นิยมมากๆใช่วันนี้เอามาให้ดูองค์หนึ่ง
้ หายากด้วย มีให้ดูด้วย
นะครับคุณกีคุณรบกวนหน่อยแล้วกันครับ
มีด้วยเหรอคะ
อ้าวโอ้โห
หน้าเนี่ยครับผมครับ นี่ครับผม
อันนี้ไม่แต่งนะ
ไม่แต่งไม่แต่งครับผมครับ
ตามที่พี่เต้แนะนำนะครับอย่างนี้เรียกว่าพิมพ์ประภาวณทนถูกต้องนะ
ไม่มีรัศมีครับพิมพ์นี้ถ้าเป็นของวัดหลวงปู่สุขเองจะทำเนื้อตะกั่ว
โอเค
ค่ะ
แต่ท่านจะเอาพิมพ์เนี้ยมาเทเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ที่วัดอนงแล้วก็อาจจะร่วมกันเสกทั้งหลวงพ่อทับแล้วก็หลวงปู่สุขด้วยถือว่า
อืม
โอ้โห
โอ้ได
มีจำ
เป็น
้
นวนมากไหมคะ
ทวิน
พบไม่เยอะพบไม่เยอะแล้วในวงการพระนิยมมากครับผม
ชักอยากได้แล้วครับพี่เต้องค์นี้นี่ถ้าผมขอเช่านี่สนนราคาประมาณยังไงครับ
ครับ โอ้ยระดับคุณกิงสบายมากเลยครับ
มูลค่าตอนนี้ประมาณยังไง
ไปหาที่อื่นเอาแล้วกันนะ
ตอนนี้ราคาเป็นไงครับอาจารย์
ก็พิมพ์นี้เป็นพิมพ์แพงก็ถ้าแชมป์สวยๆก็เป็นหลักล้านเลยครับผม
หลักล้านอย่างองค์นี้เนี่ยผมเห็นว่าเดิมมากแล้วก็หล่อค่อนข้างชัดเจน
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับแล้วอาจจะมีหน้าตาให้เห็น
นะครับ อย่างนี้ผมว่าถ้าพระ 100% นี่อาจารย์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
โอ้อันนี้ต้องมี 90% ขึ้นเลยครับผม
นะฮะเพราะว่าเดิมมากอ่ะท่านผู้ชมลองดูนะครับที่อาจารย์ได้บอกว่าผิวพรรณที่เป็นสนิมอยู่บนผิว
ครับ ครับ ไม่รู้ว่า
ไม่ขัดไม่แต่ง
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
เนี่ยครับก็จะมีนอกจาก
ปึ๊กเลย
ความเขียวขององค์พระแล้วที่ในซอกเนี่ยจะมี ความคร่ำสีน้ำตาลเข้มๆอมแดง
ดินเบ้าไหม
พิมพ์ที่นิยมมากพิมพ์หนึ่ง
เรียกว่าท็อป
ใช่ครับใช่ครับผมครับแล้วก็
โอ้
เนี่ยครับก็จะมีอันนี้องค์นี้ก็เป็นองค์ที่สำคัญองค์หนึ่งคุณคิงอันนี้ก็เป็น
ครับ
พิมพ์นิรันตรายพระนิรันตรายเป็นพระที่
โอ้โห
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5รัชกาลที่6ชอบทำเป็นส่วนพระองค์
ค่ะ
กองเสือป่าที่รัชกาลที่6เนี่ยขึ้นกับว่าอนงมากก็เลยเอาพิมพ์เนี้ย
ครับ
อืม
มาถอดและเทด้วยเนื้อเมฆสิทธิ์เป็นพระที่หายากอีกองค์หนึ่งเลยครับผม
ต้องขอบคุณอาจารย์เต้สระบุรีนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์นำพระชุดนี้มาให้ชมผมไม่เคยเห็นนะเอาตรงๆแต่อาจจะเห็นบางตำรามี
ครับ ครับองค์ นี้จะอยู่ในหนังสือแทบทุกเล่มเลยเป็นมีอยู่น้อยองค์มากครับผมครับ
น่ะเห็นไหมครับเพราะคุ้นๆแต่เพิ่งเห็นองค์จริงโอ้โหสุดยอด
ครับ ครับเป็นพระส่วนพระองค์เลยเอาเนื้อเมฆสิทธิ์มาเท
โอ้ยอย่างนี้ราคาไม่น่าจะเป็นล้าน
อันนี้ก็ประเมินราคายากนิดหนึ่ง ครับอันนี้ก็ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้ยืมมาให้ทางรายการได้ชมกันครับผม
เรียกว่าพระนิรันตราย ก็ขอบคุณท่านผ่านรายการด้วยนะครับท่านเจ้าของพระครับ
ครับผม แล้วก็
ขอบพระคุณค่ะ
เมื่อพระเมฆสิทธิ์เนี่ยดังมากจน จะมีสำนักหนึ่งเทพระกริ่งคือวัดสุทัศน์
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นลูกศิษย์สายวัดสุทัศน์ของสังฆราชแพรก็เลยอยากได้เนื้อเมฆสิทธิ์ไปเทบ้างสังฆราชแพรก็จริงๆก็ไม่ค่อยปลื้มหรอกแต่ด้วยความว่าขัดใจลูกศิษย์ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้ขอเนื้อของทาง
เมฆสิทธิ์มาเท
วัด เมฆสิทธิ์มาเทที่วัดสุทัศน์
โอ
ปีแร้กคือปี 82
อย่าบอกนะว่ามันกิ่งหน้าอินเดียพี่
เราจะพบในหน้าไทยในปี 82 ซึ่ง
ครับมันเป็นกิ่งหน้าไทย
หน้าไทยพิมพ์
วันนี้มีมาไหมครับ
วันนี้ก็มีมาให้ชมครับก็ที่ก็
ไหนเอ่ยองค์ไหนครับ
องค์ไหนคะ
เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยกริ่งเนี้ยจะออกที่วัดสุทัศน์แต่เป็นเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อดำแบบหรือเนื้อเหลืองวัดสุทัศน์แต่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ครับผมครับ
โอ้ยครับ ขออนุญาตนะครับ
อืม
ของวัดสุทัศน์เนี่ยจะพบอยู่2พิมพ์ก็คือหน้าไทยปี 82 แล้วก็ปี 83 อีกรุ่นเดียวเท่านั้นที่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยครับความโด่งดังของพระเมฆสิทธิ์และพุทธคุณที่กล่าวถึงเนี่ยทำให้แบบหลายสำนักอยากได้เนื้อ
ค่ะ แสดงว่าหลายๆสำนักที่อยากได้เนื้อที่เป็นเมฆสิทธิ์แท้ๆหรือดั้งเดิมก็คือจะมาที่วัดอนงค์ถูกไหมคะอืม
ไปร่วม ใช่ครับต้องเพราะว่าเป็นสูตรของทางวัดนงไปทำเองก็ไม่เหมือน
ค่ะ ไม่เหมือน
ใช่ครับใช่
อันนี้เรียกว่าเป็นพิมพ์พระกริ่งหน้าไทยของวัดสุทัศน์
หน้าไทย เท 2482ครับ
อย่างนี้ เราเรียกว่าอันนี้คือพระกริ่งวัดสุทัศน์นั่นแหละแต่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ผมจะถูกไหมฮะอ๋อ
ใช่ใช่ครับเทตามประวัติเทที่วัดสุทัศน์โดยขอเนื้อจากวัดอนงมาร่วมครับผม
อย่างนี้ประวัติก็มีชัดเจน
มีชัดเจนชัดเจนชัดเจนครับผมครับ
โอ้โหองค์นี้สุดยอดเลย
ครับ
ถ้าเรื่องของการสะสมเนี่ยมูลค่าพูดลำบากถ้าของแบบนี้ถ้าเป็นผมนะ
ใช่ถ้าเป็นพระน้อยๆชิ้นก็จะประเมินมูลค่ายากนิดนึงแต่ที่เห็นในวงการที่เราจะพับจับต้องได้ก็เช่นปิดตาเนี่ยครับปิดตาปิดตาเนี่ยอันนี้เป็นกลมๆหลังกลมๆเงี้ยเราเรียกพิมพ์ต้อ
ผมก็คงจะ ก็ว่าไปเลย พระปิดตา อันนี้แต่งไหมครับพี่เต้เดี๋ยวเพิ่งบอกเดี๋ยวผมขออนุญาตศึกษานะครับ
ผม
อันนี้แต่งครับ
โอ้โหครับ
ไม่แต่ง
ก็ว่าตามคุณ <laughs> จริงผมมองไม่เห็น
แต่งไหมพี่
แต่งครับแต่งครับผมครับนะฮะครับ
โอเค ผมไม่ได้มีความชำนาญพระชุดนี้จริงๆแล้วไม่ชำนาญอะไรเลย
ครับ
<laughs> ชอบเฉยๆครับ
ปิด ตาจะแบ่งเป็น2พิมพ์พิมพ์ต้อคือเป็นลักษณะกลมๆแล้วก็หลังอูมครับผมแล้วก็พิมพ์ชะลูดคือหลังมักจะเรียบแล้วก็อาจจะยืดขึ้นนิดหนึ่งครับผมในพิมพ์ต้อกับพิมพ์ชะลูดเนี้ยก็จะมีแบ่งเป็นเล็กกลางใหญ่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเป็น
ครับ อืม อืม
ค่ะ
พระที่พบมากที่สุดใน เนื้อเมฆสิทธิ์ทั้งหมดถือว่าเป็นพิมพ์นิยมของเขาครับผมครับไม่ว่าจะพิมพ์ไหนเนี่ยสังเกตได้จะเป็นเนื้อเขียวๆเข้มๆออกทึบๆแสงหน่อยนะฮะ
ครับ เราจะเห็นบ่อยเลยสำหรับพระชุดเมฆสิทธิ์ก็คือพระปิตาแปลว่าหาง่ายสุดหรือเปล่าฮะในบรรดาทุกพิมพ์
ครับ ทำเยอะสุดดีกว่าครับผมแต่ก็
อืม
มูลค่าเป็นยังไงถ้าหาไม่ยาก
ตั้งแต่แสนต้นๆจนถึงโอ้โหหลายๆแสนอาจจะได้
องค์ไหนที่ผมสามารถซื้อได้บ้างเอาหลักแสนต้นๆมีไหม
โอ้อย่างคุณคิงนี่ได้ทุกองค์เลยครับผมครับ
นี่
อัน
แหมครับผม
นี้ก็ของพี่เต้ฮะอันนี้ปิดตาพิมพ์อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นพิมพ์ชะลูดซึ่งจะยืดกว่าคือเขาก็เลยเรียกชะลูด
โอ้
อ
นะครับ
กลม
า
ครับผม
จะไม่กลมเท่าองค์เมื่อ
ๆคุณใหม่ลอง
ใช่ใช่ใช่
กี้
ชมได้นะฮะ
ใช่ครับผมครับ
ค่ะ
ลองหยิบดูได้เลย
ครับผมอันนี้ก็
แต่อย่าทำของเขาตกนะ
กลัวทำตกค่ะ
อ๋อครับผม
เพราะนั้นเขาท่านทำตกแล้วอยากจะลองฮะท่านเคยทำสิงตก
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มี
โอ้ไม่เป็นไรความศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นไรเลยใช่ไหมครับผมครับครับ
<chuckles>
<laughs> ล้อเล่นครับอ่ะ
ครับ
มีองค์ไหนอีกที่พี่เต้จะนำเสนอท่านผู้ชมครับ
ครับ ก็จริงๆก็มีแปลกอันนี้เป็นปางลีลาซึ่งก็ทั้งอันเนี้ยถ้าคนที่ค้าขายก็จะชอบมากเพราะนอกจากเสริมดวงแล้ว พุทธลักษณะของปางลีลาเนี่ยหมายถึงความก้าวหน้าเจริญ
ครับ
ค่ะอืม
ก้าวหน้าก็เป็นปางหนึ่งที่หายากอันนี้พิมพ์แต่ง เนี่ยจะเห็นลักษณะของการเกาการ
มีเส้นสาย
ขึ้นแกะหน้าแกะตาครับผมครับ
ดูนะฮะจะเห็นเลยว่ามีรอย
เนี่ยครับก็จะมีรอยเกลาที่พื้นผนังนะครับแล้ว
ขูดขีด
ค่ะ
ก็
นี่ ชัดเป๊ะ
ตามจีวรตามแขนเนี่ยครับผมครับแต่เนี่ยเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ผมยังอยากให้จำสีของเนื้อเขาไว้นะครับ
เขียว
อา
ด้านหลังเป็นไงครับพี่เต้เราไม่ได้มีแกะ
หลังก็จะมีหลังทั้งแบบแบนและแบบอูมแล้วแต่พิมพ์ครับผมครับ ครับ
เทคนิคในการดูแท้เทียมเนี่ยพี่เต้มี
ครับ
เทคนิคพิเศษในการดูผม
อันดับแรกเลย
ว่ายากกว่าพระทั่วไปอะครับ
ใช่ครับใช่พระเมฆสิทธิ์เนี่ยสำคัญเลยนะครับถ้าคนส่วนมากเนี่ยจะดูที่เนื้อแต่ผมอยากให้ไล่พิมพ์ก่อน
ค่ะ
เราต้องรู้จักพิมพ์นิยมก่อนก็เช่นพิมพ์ปางซ่อนหาเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 2-3 แม่พิมพ์เนี่ยผมอยากจะให้หาหนังสือเกี่ยวกับรวมเมฆสิทธิ์ก่อนนะครับว่ามีพิมพ์แบบไหนเราจำที่พิมพ์ก่อนอย่างเช่นปิดตาเนี่ยก็จะมีต้ออยู่3แบบ
ก่อน อืม ค่ะ
ชะลูดอยู่3แบบเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราจำพิมพ์ได้เนี่ยมันจะดีกว่าส่วนเนื้อเนี่ยเรามาว่าที่เนื้อดีกว่า
อืม
เนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยเอาแบบง่ายๆแล้วเก๊ไม่เหมือน
ค่ะ
นะครับก็จะต้องเป็นแบบเขียวเข้มๆอมดำๆแล้วถ้าจะดีวันนี้สมควรจะหาแบบที่ไม่ขัดไม่ล้าง
ต้องเอาเข้มๆไว้ก่อน
อืม
มาดู
มันก็จะมีสนิมที่เป็นสนิมสีน้ำตาลอมแดงอยู่ในซอกๆสนิมตัวนี้เก๊ไม่มี
ครับ
อืม
เดี๋ยวเราลองถ้าอินเสิร์ตเอาที่แบบชัดๆเดี๋ยวจะในซอกเนี่ยพวกนี้
ครับ
จับมันจะไม่โดนสัมผัสเพราะฉะนั้นมันสนิมพวกนี้เป็นสนิม100 ปี
เหมือนในอยู่ในซอกพระกิ่ง
จะอยู่ในร่องๆ
ใช่ใช่
น่า
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ในองค์พระกริ่ง
จะเห็น ลืมถามย้อนกลับที่พระกิ่งนิดนึงองค์นี้มีกิ่งไหมครับ
ครับ มีครับมีครับผม
โอ้มีกิ่งด้วย
มีกิ่งทุกอย่างวิธีเดียวของ
ปกติเลยพระสุทัศน์เลยอุตโภคอะไรก็เหมือนกันอ๋อครับ
วัดสุทัศน์เลยครับผมใช่ใช่ครับใช่ครับผมครับ
พี่เต้เป็นคนหนึ่งที่เวลาผมได้พระปิดตามาที่ผมไม่ชำนาญผมจะส่งไปถาม
ครับด้วย
ค่ะ
นะครับ
ความยินดีครับผมครับ
คราวนี้ถ้าผู้ชมทางบ้านมีพระที่
ครับ
เข้าใจว่าจะเป็นพระแบบนี้สามารถส่งไปถามพี่เต้ได้ไหมครับ
ครับ ได้ด้วยความยินดีเลยครับก็
ติดต่อพี่เต้ได้ยังไงบ้างครับ
ผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงศ์วานชั้น3นะครับก็ได้ตลอดเวลาหรือไม่ก็ทาง Facebook อะไรต่างๆก็มี search ได้ครับเต้สระบุรีนะครับผมครับ
ถามเฉยๆไม่ขายได้ไหมครับ
ยินดีครับยินดีเพราะทุกทีคุณคิงถามผมก็เคยได้ซื้อพระคุณคิงเลยครับผม <laughs> เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันครับ
โอเค
ปรึกษาได้
ด้วยความยินดีครับผม
องค์สุดท้ายที่จะถามแล้วดูตั้งแต่เข้ารายการมาเลยองค์นี้
ครับ
เล็ก ผมว่าเล็กใหญ่
ใช่ครับผม
เศียรพระนี่เล็กกว่าหัวไม่ขีดเล็กมากนะครับแล้วท่านผู้ชมเทียบกับปลายนิ้วผมเนี่ยนะครับ
ครับ เล็กมากเล็กมาก
เล็กมากแต่ด้วยความอยู่ในกรอบก็เหมือนว่าจะใหญ่แต่เล็กมากนะครับ
ครับผม ครับ คืออันนี้เราเรียกพระชัยวัดครับผมเป็นพระชัยวัดที่ใช้พก
พระอะไรครับพี่เต้ อยู่ในเลี่ยม
คือปกติเนี่ยพระกริ่งเนี่ยเราไม่ได้แขวนกันนะ
ค่ะ อืม
พระกริ่งเนี่ยเอาไว้ทำน้ำมนต์
ค่ะ
แต่พระที่แขวนจริงๆคือพระองค์เล็กๆเนี่ยเขาเรียกพระชัยวัดเนี่ยเอาไว้พกติดตัวเนี่ยครับก็เป็น
ครับ
พระชัยวัดที่ทำเอาแบบของวัดสุทัศน์เขาเรียกพระชัยวัดหัวไม่ขีดนะครับผมมาถอดเทพิมพ์เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ที่ออกที่วัดอนงครับนี่ก็เป็นพิมพ์ที่หายากพิมพ์หนึ่งของวัดอนงเขาครับผม
เต็มอิ่มแน่นปึกด้วยความรู้
ครับ ครับจะเห็นว่า เนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยมีมากมายหลายพิมพ์เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆแต่ว่าพยายามศึกษาหน่อยแล้วว่า
ครับ
ค่ะ
มีพุทธคุณดีน่าสะสมแล้วก็เหมาะกับ สังคมสมัยใหม่ที่แบบเราสายมูแบบเสริมดวงค้าขาย
เขียวเหนียวซับ
อา
อะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
ต้องสักองค์แล้วฮะกลับไปหลังไมค์กับพี่เต้ครับ
ครับ ครับ ด้วยความยินดีครับผมครับ
<chuckles> ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เต้สระบุรีมากๆเลยนะค
ครับผมครับด้วยความยินดี
ค
ะ
ครับผมด้วยความยินดีครับ
รับ
มี
หลวง
ผม
โอกาสเทปหน้าใช่
ปู่ศุกร์นะหลวงปู่ศุกร์นะครับพบกันอีกครับ
ด้วยความยินดีครับผมครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์เต้ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเช่นกันนะคะที่รับชมรายการสนามเป้าและพระเครื่องแล้วก็เจอกันได้ใหม่นะคะในวันพฤหัสบดีหน้าเวลาประมาณ 13:30 น.ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ